ดูเลยครับ โอ้สองสามใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปครับเร็วเร็วเร็วอย่าช้าอยู่อย่าช้าอยู่ ย้ำเข้าไปยกขึ้นมาแล้วครับ ยกขึ้นไปแล้วครับโอ้บังเอกว่าไงบังเอกว่าไงเร็ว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  โอ้บังเอกมีไซส์อีกแล้วนะ มาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยคันที่สามงมไปแล้วงมไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะครับ โอ้เร็ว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  อะไรครับ อย่าช้าอยู่ครับอย่าช้าอยู่ เอกชัยยิ้มออกแล้วครับ โดนครับโดนอีกแล้วครับ โอ้ยวราครับโดนกันต่อเนื่องครับผม นี่ดูครับดูครับ <laughs> ผมมาเพื่อสิ่งนี้ครับ เร็วๆโดนต่อเนื่องครับผมโดนอีกแล้ว โดนกันต่อเนื่องเลยครับ โอ้โห ยกขึ้นมาแล้วครับ ยัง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 โอ้ยเอกชัยเอกชัยโดนอีกแล้วลงไป เอาไหมครับเอาไหมครับ เอาไหมครับรีบครับรีบครับรีบครับเรือกำลังล่องให้ดีๆอยู่ครับ อุ้ย เรียบร้อยครับ หมุนมาก่อนหมุนมาก่อน หมุนให้แก่ๆตึงเลยก็ยกมาปลอปลาเลย โดนครับ โดน <laughs> โอ้โหยกขึ้นมาแล้วครับ ปิดช็อตก่อนครับช็อตนี้ครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับผม